สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top Trending ค่ะวันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษที่ต้องบอกเลยว่า ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะนี่คือการปรากฏตัวของเครื่องบินรบที่ถูกขนานนามว่าเป็นมังกรแห่งท้องฟ้า Rafale Naga Langit หรือนาคาแห่งฟากฟ้าที่กำลังสร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งภูมิภาคและในระดับโลก หลายคนคงทราบกันดีว่า Dassault Rafale ของฝรั่งเศสถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก ความสามารถหลากหลายไม่ว่าจะเป็นภารกิจโจมตีทางอากาศ ต่อสู้กลางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดินไปจนถึงการลาดตระเวนลึกทำให้ Rafale กลายเป็นตัวเลือกที่หลายประเทศอยากได้ครอบครอง แต่สิ่งที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้ไม่ใช่ Rafale รุ่นปกติแต่คือ Rafale เวอร์ชั่นพิเศษที่ถูกตั้งฉายาว่า Naga Langit ที่หลายคนต่างยกย่องว่ามันคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำยุค และสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชื่อ Naga Langit หรือ นาคาแห่งท้องฟ้า ไม่ได้ถูกตั้งขึ้นมาแบบไร้ความหมาย แต่เป็นการสะท้อนถึงตำนานมังกรนาคาที่มีอยู่ในหลายวัฒนธรรมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะความเชื่อว่าพญานาคคือสัญลักษณ์ของพลัง ความศักดิ์สิทธิ์และการปกป้องเมื่อมาผนวกเข้ากับเครื่องบินรบสมัยใหม่อย่าง Rafale จึงกลายเป็นภาพจำอันน่าเกรงขามที่ทั้งโลกต้องหันมาจับตา Rafale Naga Langit ถูกพัฒนาโดยอิงจากรุ่น Rafale F สี่ ที่เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดของฝรั่งเศส มีการอัปเกรดทั้งระบบเรดาร์ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเชื่อมโยงข้อมูล และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สามารถโจมตีได้ทั้งใกล้และไกลในเวลาเดียวกัน จุดเด่นของรุ่นนี้คือการออกแบบพิเศษที่เน้นการปฏิบัติการในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเต็มไปด้วยพื้นที่ภูเขาป่าดิบชื้นและมหาสมุทรกว้างใหญ่ ในด้านสมรรถนะ Rafale Naga Langit สามารถทำความเร็วได้สูงสุด Mach หนึ่งจุดแปด หรือราว สองพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงบินได้สูงกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร และมีรัศมีการปฏิบัติการไกลถึง สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างยืดหยุ่นทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ขีปนาวุธที่ติดตั้งเช่นเมตอที่ยิงได้ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร และ เอ็ม ไอ ซี เอ ที่ใช้สำหรับการต่อสู้ระยะประชิดล้วนแต่เป็นอาวุธที่ทำให้ Rafale รุ่นนี้มีความได้เปรียบเหนือคู่แข่งในภูมิภาค สิ่งที่ทำให้ Rafale Naga Langit กลายเป็นตำนานไม่ใช่แค่สมรรถนะทางเทคนิค แต่ยังรวมถึงความหมายเชิงสัญลักษณ์ การนำเอา นาคา มาใช้สะท้อนถึงการปกป้องท้องฟ้าและแผ่นดินแม่ เป็นภาพที่สอดคล้องกับความเชื่อของผู้คนในอาเซียน ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธสงครามแต่ยังเป็นเครื่องหมายแห่งศักดิ์ศรีและพลังป้องกันประเทศ หลายสำนักข่าววิเคราะห์ว่าการปรากฏตัวของ Rafale Naga Langit จะส่งผลอย่างยิ่งต่อดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะนอกจากเทคโนโลยีการรบที่เหนือชั้นแล้ว ยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือเชิงการทูตในการสร้างอำนาจต่อรองได้อีกด้วย ลองคิดดูสิครับถ้าประเทศใดมีเครื่องบินรบที่ทั้งทรงพลังและมีภาพลักษณ์อันยิ่งใหญ่ จะทำให้ประเทศนั้นก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านความมั่นคงได้ในทันที ไม่เพียงแค่นั้น Rafale Naga Langit ยังมาพร้อมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ SPECTRA ที่ช่วยให้มันแทบจะล่องหนจากเรดาร์ของศัตรูได้ สามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับและโจมตีด้วยความแม่นยำสูง เทคโนโลยีการสื่อสารและเชื่อมโยงข้อมูลยังทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถทำงานร่วมกับกำลังรบอื่นๆได้อย่างไร้รอยต่อไม่ว่าจะเป็นเรือรบเรือดำน้ำหรือหน่วยภาคพื้นดิน นอกจากนี้ดีไซน์พิเศษที่เน้นความเป็น นากา ยังมีการตกแต่งลายเส้นและสัญลักษณ์ที่สะท้อนความเป็นตะวันออกเฉียงใต้อย่างชัดเจน ทำให้เมื่อมันทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า จะดูราวกับมังกรนาคาที่กำลังลอยตัวเหนือผืนโลก เป็นภาพที่ทั้งงดงามและน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงต้องสร้าง Rafale รุ่นพิเศษอย่าง Naga Langit คำตอบคือเพื่อสร้างความแตกต่าง และเพื่อแสดงถึงการยืนหยัดของประเทศที่ต้องการแสดงพลังทางอากาศอย่างโดดเด่นบนเวทีโลก ในยุคที่การแข่งขันทางทหารกำลังทวีความเข้มข้น การมีสัญลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครจะกลายเป็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ที่ทรงพลังมาก และแน่นอนครับ Rafale Naga Langit ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแค่เครื่องบิน แต่คือตำนานใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ถูกจารึกลงในประวัติศาสตร์การบินรบ เป็นการประกาศต่อโลกว่าท้องฟ้าแห่งนี้ มีผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งและพร้อมปกป้องดินแดนด้วยศักดิ์ศรีและพลังของมังกรนาคา สรุปแล้ว Rafale Naga Langit คือการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่และความหมายเชิงสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม เป็นเครื่องบินรบที่ไม่เพียงแต่มีสมรรถนะเหนือชั้น แต่ยังมีพลังแห่งตำนานคอยหนุนหลัง ทุกครั้งที่มันบินขึ้นสู่ท้องฟ้า ไม่ได้หมายถึงแค่ภารกิจทางทหาร แต่ยังหมายถึงการประกาศศักยภาพและอำนาจของชาติให้โลกได้รับรู้ นี่แหละครับเรื่องราวสุดเข้มข้นของ Rafale Naga Langit เครื่องบินรบที่กำลังถูกกล่าวขานไปทั่วโลก แล้วคุณล่ะคิดว่า Rafale รุ่นนี้จะเปลี่ยนสมการด้านความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียนได้จริงหรือไม่ คอมเมนต์บอกความเห็นกันด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Top Trending ค่ะของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์และความเคลื่อนไหวด้านการทหารรอบโลก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ